ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ่งงัวหนีน้ำท่วมนะครับพี่น้องครับนี่ละ ยืนเรียงกันใส่ไล่นี่ครับพี่น้องครับหนีน้ำท่วมของจริงนะครับพี่น้องเด้อ นี่ละ เอาสำหรับงัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับพี่น้องครับนี่แหละผมกะสิพามาเบิ่งว่าอ่า มื้อนี้เพิ่นจะเปิดราคามาเท่าใดแน่เด้อครับพี่น้องครับแต่ละตัวแต่ละ คู่นะครับพี่น้องครับสำหรับ ฝูงนี้นะครับพี่น้องครับแดงๆฝูงนี้น่ะเป็นวัวของสารคามฟาร์มนะครับพี่น้องครับที่เพิ่น หนีน้ำท่วมขนขึ้นมาไว้ข้างทางนะครับพี่น้องครับซึ่งย้ายมาไกลเติบอยู่เด้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็ย้ายมาไว้ที่ตรงนี้อยู่พื้นที่บ้านเสียงเหียนนะครับพี่น้องครับตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่ก็อยู่ตรงขามแหลกตาซอยนี่แหละครับพี่น้องครับหม่องที่งัวอยู่ตรงนี้ครับบ่ห่างไกลจากตลาดนัดโคกระบือบ้านหันนะครับพี่น้องครับนี่ แบบนี้แหละครับพี่น้องครับกติมาเปิดราคาให้พี่น้องเบิ่ง คลิป ต่อไปกติมาอยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้องครับเป็น คอกชั่วคราวนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละ คลิปนี้ผมกสิพาพี่พาน้องนี่ยางเซิร์ฟเซิร์ฟ survey ไว้เนาะครับพี่น้องครับซึ่งเปิดราคาค่าตัวดีอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวกติพาพี่น้องยังไปเบิ่งกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับซึ่ง จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างคักนะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะครับเนาะเพราะว่าสารคามฟาร์มนี่เพิ่นก็ โอ้นี่มาใหม่น่าจะมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับ เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลายอำเภอเลยนะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่แถบฝั่งแม่น้ำชีนะครับพี่น้องครับอันนี้ เอฟ สอง นี่ตองเจ็ดนี่น่าจะมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าลูกพอไหนเนาะเดี๋ยวในเรื่องส่วนของราคาค่าตัวนี่จังไปเบิ่งกันเนาะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวใหญ่งัวแดงงัวงามๆนะครับพี่น้องครับอยู่นี่มีให้พี่ให้น้องหลายเด้อครับเด้อ นี่แหละซึ่งคลิปนี้นี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่ผมว่าบ่ทันได้ฮู้ราคาค่าตัวเด้อครับพี่น้องครับนี่เบิ่งไว้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้ตรงข้ามแลกตาซอยนี่เด้อครับเด้อนี่บ้านเชียงเหียนหม่องคงนี่แหละครับพี่น้องครับ อ่ากติพาพี่พาน้องยางเบิ่งนี่ตัวยางใหญ่เด้อครับตัวนี้มาใหม่ซึ่งผมถามเพิ่นแล้วนะครับพี่น้องครับจากคลิปที่แล้วนี่ก็ถือว่ามีงัวมาใหม่หลายเลยแหละครับพี่น้องครับ เยอะมากๆเด้อครับพี่น้องเด้อจังไปเบิ่งกันว่าตัวไหนมาใหม่แน่งัวท้องหลาย หลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับ เจ็ดแปดตัวผมนี้งัวท้องครับพี่น้องนี่แหละ เอา พี่น้องเขานี่ผู้เลี้ยงงัวนี่ก็ได้รับผลกระทบที่หลากหลายนะครับพี่น้องครับปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับเด้อ นี่แหละ เฮ้ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ก็โรค lumpy skin นะครับพี่น้องครับประเด็นก็ว่าเรื่องของน้ำท่วมเนาะสำหรับผู้ที่อยู่ใกล้อ่าฝั่งซีฝั่งแม่น้ำนะครับพี่น้องครับก็ได้รับผลกระทบนั่น แล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องครับที่ปลูกข้าวเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นราคาข้าวพืชผลก็ตกต่ำครับพี่น้องครับ ราคาผลผลิตตกต่ำผมก็ ตั้งแต่สมัยเรียนพูดสามสิบกว่าปีที่แล้วครับพี่น้องครับก็ได้ยินราคาข้าวตกต่ำราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำผ่านมาสี่สิบปีพี่น้องครับก็ยังคือเก่าอยู่ นี่ นี่แหละ การเลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าเป็นทางออกสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องครับที่จะหาเงินใส่นะครับเพราะว่างัวเฮานี่ก็ถือว่าเป็น สินค้าที่เฮากำหนดราคาได้เองนะครับพี่น้องครับ บ่ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ใดผู้หนึ่งนะครับพี่น้องครับซึ่ง ราคาข้าวราคา สินค้า การเกษตรทั้งอย่างอื่นนี่อ้อยมันหมูนี่ครับพี่น้องครับกสิถูกกำหนดด้วยโรงสีโรงรับซื้อนะครับพี่น้องครับ ก็จะมีคนควบคุมราคานะครับพี่น้องครับซึ่งก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเขานี่ได้ผลประโยชน์ผลผลิตบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับพี่น้องครับนี่แหละจังแบบนี้นะครับเด้อ จังมูนี่ เอฟ สอง นี่เพิ่นว่าจะเปิดมาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับตัวนี้น่าจะงัวท้องเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็งัวท้องเราก็เอามาใส่ใหญ่ๆแบบนี้แหละจังมาเบิ่งกันว่า ท้องพอใดตัวใดนะครับพี่น้องครับเอา หลายเด้อครับพี่น้องครับ นี่ ควายก็มีเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องเอา ใครอยากจะเบิ่งราคานะครับพี่น้องครับก็รอติดตามไว้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับปกติดิคลิปก็จะลงเช้าวัน เสาร์เวลาแปดโมงนะครับพี่น้องครับนี่แหละมีให้พี่ให้น้องได้เลือกชมจังมูนี่ก็น่าจะงวดท่องเหมือนเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละก็ ก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งพี่น้องครับเราจะได้เห็นงัวแบบชัดๆของสารคามฟาร์มนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ส่วนใหญ่เขาจะเบิ่งอยู่ในคอกนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งหมายเลขไว้นะครับพี่น้องครับมักตัวใด นี่แหละคุณ ขอกเพิ่นกำลังเห็ดอยู่งัวหลายเด้อครับยืนอยู่ฟังพูนก็มีนะครับพี่น้องครับนี่นี่จังแดงๆใหม่ๆมื้อนี้ครับพี่น้องครับตัวนี้น่าจะมาใหม่เด้อครับพี่น้องครับนี่หมายเลขสี่สิบห้านี่ เอส เค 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 นี่ครับพี่น้องครับแดงดีเลยล่ะ เอาอยากจะได้ตัวใดก็ โทรหาก้อนได้ครับพี่น้องครับสารคามฟาร์มกับ เบอร์โทร คงจะจำไม่แน่ใจเนาะศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า สอง สี่ หก หนึ่ง เจ็ดตัวใดบุ เอออยากจะได้ตัวใดก็ สามารถโทรหาก้อนได้นะครับพี่น้องครับเอามาเบิ่งมุมนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับวันนี้ นี่ นี่น้ำท่วมของแท้ใหญ่ๆไซบึกๆแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ มีให้พี่ให้น้องอ่า ได้เลือกชมเด้อครับพี่น้องครับเอา ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับเออ ใหญ่ๆแบบนี้แหละ อยากจะได้นะครับพี่น้องครับเอาเอา นี่หมูใส่บึกๆหมูนี่แหละครับพี่น้องครับ พูน เอาก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆนะครับเนาะพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ให้เฮาสู้แล้วอดทนต่อไปนะครับพี่น้องครับบุญชูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านนะครับพี่น้องเด้อเอา จะได้คลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับรอชมคลิปเต็มครับพี่น้องครับก็ ขอสวัสดีครับ